นอนเจ้าโอ้นอนนี่งามนะพี่น้องเลย สวัสดีเจ้าพี่น้องสุขุสุขคนนะเจ้า คลิปนี้แผงปลาพี่น้องเนาะเข้าป่านอนเหมือนเดิมเลย มาหานอนไล่เจ้าพี่น้อง ก็จะเอาใส่ถุงไง ไว้กินมันหน้าเจ้า นี่ก่อนแรกที่แพงหันนะเจ้า เริ่มสูงเลยนะ แต่ก็พอได้อยู่นะเจ้า หน่อใส่ใหญ่ๆเลยเจ้า อิ่มหน่อเจ้ามีหมดด้วย งามแล้วเจ้า หน่อหนึ่ง หน่อนี่งามนะเจ้าแต่ว่ามันบอกไข่ หน่อมันหวานเนอะจีนะ นี่ หน่อใหญ่เลยเจ้านี่พอ นี่นอนหนึ่งเจ้า วันนี้แพงลืมใส่รองเท้าบูทมาเจ้าพี่น้อง โดยจะชัน ตรงชันแต่แต่นี่จะบ่ไปนะเจ้า ลื่น นี่หน่อยนี่ก็ จะหาตี เอาง่ายๆอ่ะตีใกล้ๆหนทางนะเจ้าอาจจะได้นอนน้อยๆนอนเจ้า นอนเจ้า ประมาณนี้ ฮะ เป็นนอน นอนได้ก็เป็นนอนเจ้า ช่วงนี้นอนจะมีแบบนอนสูงนะเจ้า สองนอนี่ใหญ่งามเลยเจ้า อีแตกมา ก่อนหนึ่งเจ้า แต่หนอกำลังหน่อยนะเจ้า อืม นั่น ได้น่าจะได้นั่นสองหน่อ นี่หน่อจริงเจ้า สองหน่อนี่งามๆเจ้า นี่เอาไว้ก่อนเนาะ รอมันใหญ่ หน่อหนึ่งเจ้าโอ้ยหน่อนี่งามนะพี่น้องเลย โอ้ยหน่อนี่งามเจ้า สองหน่อนี่ ขาวๆเลยเจ้า อืม อีกสองเจ้าโอ้ยงาม นี่งามเจ้า อยู่ใต้ไอหินก้อนนี้นะเจ้ากี้แพงแล้วปึดมา โอ้ ขาวเลยเจ้า โอ้ ที่ขาวถึงอวบเลยเจ้า งามขนาดเลย ให้ว่าหนูได้ลายก็
มาเต็มถุงเลยลูก
เต็มถุงเลย พรเจ้าคนละถุงเจ้าเอากันมาลายนะเอาเอาไปกินเจ้า โอ้บัดเอาโนใหญ่นี่
อืม
โอ้
อืม <laughs> น้องหันอยู่
โห นี่ บัดเอาพอล้อถุงใหญ่ๆ นั่น
สี่ถุงพอ
อ้าจ้ะเจ้าพี่น้องพอนี่ก็โนใหญ่งามๆนี่เจ้า
อืม
ตัว
หนูได้หน่องามทั้งนั้นน่ะ
เนาะ ปนลงไปต่ำเนาะ
<laughs> อืม
โอ้ยพอนี่มีปุ่นแฮม ของยายพรแล้วเจ้า
เฮ้ยอะไร
นี่ ของยายพรกับแฮมพุง
อืม
หน่อใหญ่เหมือนกันงามๆเลยเจ้า
อืม
ไป
อืม
ของแพง แพงเอาตะกร้าหน่อยหนึ่งพอละเจ้าแพงลงรูปบ่ได้
เปิดตั้งหลัง
นี่ผลงานของ แพงมานี่นะเจ้าก็ไปด้วยกันสามคนเนาะ กับหมูแม่แม่น่ะ ก็วันนี้ก็นี่ ผลงานก็ได้นี่เดียวก็จะเอามันเนี่ยมาล่างแล้วก็จะเอาหนึ่งเจ้าใส่ถุงเก็บไว้กินมันหน้ามันตาเนาะพี่น้องเอ๋ย อ่าพอน้องเอ๋ยพอหนอเจ้านี่ งามๆเลยพี่น้อง หน่อใหญ่เลยเจ้าอ่ะสำหรับวันนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้เต้าอี้นะเจ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพงตัวเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีเจ้าจะล่างแล้วเนอะพี่น้องเอ้ยใส่ถุงกันนะเจ้า